สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะฮะวันนี้จะมารีวิวส่วนของลำโพงนะฮะติดในรถยนต์นะฮะ จะเป็นรุ่นของยี่ห้อ Hertz นะฮะจากประเทศอิตาลีนะฮะเป็น High End นะฮะ เอ่อจะเป็นลำโพงรุ่น K หนึ่งหกห้า ฮะจะมา unbox ให้ดูนะฮะตัวนี้จะเป็นลำโพงแยกชิ้นนะฮะก็จะมีส่วนของตัว Woofer นะฮะเสียงกลางนะฮะแล้วก็เสียงแหลมเป็น tweeter นะฮะ มาดูขนาดนะฮะตัวนี้ หกจุดห้า นิ้วนะครับผม เดี๋ยวมาอ่านสเปคกันนะฮะตัวนี้ เอ่อตัวนี้จ่ายจ่ายเสียงได้ถึง สามร้อย วัตต์เลยนะฮะ นี่นะฮะ ขนาดนะฮะ หกจุดห้า นิ้วนะฮะแล้วก็ส่วนของ Tweeter นะฮะ ประมาณ สองจุดสี่ นิ้วนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ Power Handling ก็คือสามารถ เอ่อปล่อยวัตต์ได้ถึง สามร้อย วัตต์เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ เอ่อ Impedance สี่ โอห์มนะครับแล้วก็ Sensitivity ได้ถึง เก้าสิบสามจุดห้า เดซิเบลนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนของสเปคของตัว Hertz ตัว K หนึ่งหกห้า นะฮะตัวนี้เป็นของ แท้นะฮะประกันศูนย์หนึ่งปีนะฮะถ้าเกิดใครซื้อกับทางเรานะฮะได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวมา unbox ให้ดูนะฮะว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะฮะ เขาก็จะมีส่วนของโฟมนะฮะ ซีลให้มาอย่างดีเลย นะฮะนี่ High End จากอิตาลีนะฮะ เราก็จะมีส่วนของใบรับประกันให้นะฮะ ประกันให้หนึ่งปีเต็มนะฮะของแท้ นะครับผมแล้วก็จะ มีในส่วนของตัว Tweeter นะฮะก็จะแปะไว้ให้อย่างดีตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวลำโพงก่อน นี่นะฮะ ลำโพงค่อนข้าง น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ ซึ่งวัสดุเขานะฮะตรงนี้ก็เป็นเหมือน โพลีนะเหมือนเป็นยางนะฮะซึ่งผมรู้สึกมันนุ่มนะฮะ ซึ่งมันน่าจะทำให้เสียงออกมาค่อนข้างนุ่มนวลมากนะครับด้านหลังก็จะเป็นส่วนของตัว นี่นะฮะ ตัวแม่เหล็กนะฮะแม่เหล็กค่อนข้างใหญ่มากนะฮะแล้วก็จะมี ขั้วสองขั้วนะฮะซึ่งจะมีขั้วบวกและขั้วลบนะครับ นี่นะฮะ เวลาในการติดตั้งของเราเราก็จะส่วนของ วัดเฟสให้ด้วยนะครับว่าไม่ให้ต่อกับเฟสนะครับผม ซึ่งจะให้เสียงออกมา ดีที่สุดนะฮะนี่นะฮะ ตัวด้านในก็จะเป็นเหมือน แกนกลวยทุกอย่างนะฮะ สีเหลืองๆอยู่ด้านใน นะครับผมนี่เป็นส่วนของตัววูฟเฟอร์นะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ตัว tweeter กันบ้างนะฮะ ตัว tweeter ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะลองแกะดู นี่ นี่ครับตัว tweeter ซึ่งมีขนาด เล็กมากเลยนะครับ เขาจะมีพวกน็อตอะไรมาให้นะฮะแล้วก็จะมีตัว tweeter อยู่ตรงนี้ นี่ครับเป็น tweeter ของ Hertz นะฮะ เนี่ยสี่โอห์มนะครับ ซึ่งผมอยากได้ยินเสียงของรุ่นนี้มากนะฮะซึ่ง คุณภาพเยี่ยมจากอิตาลีนะฮะ แต่ราคาไม่แรงมากครับผม ถ้าใครสนใจนะฮะเรามาจับคู่กับส่วนของตัว จอเรานะฮะซึ่งคุณภาพเสียงจะเพิ่มอรรถรสในการใช้งาน มากเลยนะฮะซึ่งทางเรารับติดตั้งครบวงจรนะฮะใช้คู่กับตัว จอของเรานี่ เจ๋งขึ้นมากแน่นอนนะก็เดี๋ยวผมจะมีส่วนของรีวิวส่วนของเสียงของรุ่นนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะตัวลำโพงนะฮะของ Hertz นะฮะ K หนึ่งหกห้า นะฮะสามร้อยวัตต์นะฮะเป็นตัวนี้เลยนะฮะจะมาพร้อมกับลำโพงเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมแบบแยกชิ้นนะครับก็ไว้นี้ติดเป็นคู่หน้าจะดีมากเลยครับผมตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับติดเป็นคู่หน้านะฮะจะเทสกับพร้อมส่วนของจอ Android HDM นะครับเดี๋ยวมาดูคุณภาพเสียงกันฮะว่าจะออกมาแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันครับ
If blood should flow when flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun, tomorrow's rain will wash the stains away, but something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to quench a lifetime's argument that nothing comes from violence and nothing ever could.
Three waitresses all wearing black diamond earrings, talking about zombies and Singapore slings. No trouble in their faces, not one anxious voice. None of the crazy you get from too much choice. The thumb in the satchel or the rented Rolls Royce. And you think she knows something by the second refill. You think she's enlightened as she totals your bill. You say, show me the way to Bar and Grill.
It's your boy, uh, yeah, yeah. One, two, three into the four. ถึงผมไม่ใช่ Snoop but I got my flow. คงไม่เห็นผมอยู่ในคลับถ้าไม่ได้ดู my show. ไม่ได้ cruising out the streets เพราะไม่มี six four. ไม่ชอบเที่ยวกลางคืนอยู่แต่ในคอนโดนั่งอยู่บนโซฟาเล่นแต่ Nintendo ไว้จะคงไม่อยู่ด้วยอยากชวนคนดูนีโมเปิดแอร์เย็นเย็นแล้วชวนมาดูปี๊บอยากจะได้ไรก็แค่เธอน่ะบอกมา Anything you want ไม่ต้องเสียเวลาฮะถ้าไม่ว่าอะไรจะชวนเล่นฟีฟ่านะ my baby มีเธออยู่ด้วยกันมันก็คงจะดีโคอยากให้เราสนิทเหมือนสนิทกับลีโลเอ้ยก็แค่นี้มันเหงาไม่เอาอีกแล้ว 'Cause I need you right now.
อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมช่วยทำให้ฉันฝันดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกันโอ้ดึกดื่นอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไม
ต่อไปเพลงป๊อปนะครับ แนวร็อกนะครับ
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา คิดจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำปางตาย ชีวิตวุ่นวายคิดไปว่าจริงลุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายร้าย ก็ว่ารักแต่ก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตาย
ดนตรีบรรเลงนะครับ ลูกทุ่งนะครับ ลูกทุ่ง
ฮะโอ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  ฮะโอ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  ฮะโอฮะโอ
ฮะโอฮะโอ ฮะโอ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  สิให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตายมึงหูบ่ บ่ได้สนมือสั่นวันดีไผสิมีแห้งก็สร้างทอ บ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระโดง ก็หักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดคงมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา โอ้ น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เครียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักให้ก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอโอ้ มาเมื่อยแต่เบื่อสิคิดฮอดเหตุใดแต่กอดเสาเทียนแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาว
ต่อมาดูหนังนะฮะว่าเสียงจะเป็นไงครับ
Megatron Prime! Humans don't deserve to live. They deserve to choose for themselves. And you will die with them. Join them in extinction!
ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวส่วนของเสียงนะฮะของตัว จอ Android HDM กับตัว Hertz นะฮะ K หนึ่งหกห้า นะฮะ ตัวนี้ใครชอบเซ็ตคู่นี้ก็สามารถติดตั้งพร้อมจอ Android HDM ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ